เอาละครับก็ของทุยเอาใหม่ เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมแล้วก็อยู่กับเกม Selndy อะไรเนี่ย Selndy Tubbies นะครับผมแล้วก็Selndy Tubbies อะไรเนี่ย Anniversary นะฮะ Edition นะครับผมวันนี้ผมจะมารับคำท้าจาก ช่อง ตีมาสเตอร์ทีวีนะครับที่ได้ท้ามาให้ผมเล่นเกมนี้นะครับผมว่าเกมนี้มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกครับโอเค งั้นเราจะไปเล่นในโหมด multiplayer เลยแล้วกันนะครับเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนดีมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกด้วยเหรอ ไม่รู้ครับผมเพิ่งเคยเล่นนะผมโอเค นะครับ เราไปเล่นร่วมห้องเลยแหละ โอเค <coughs> โอเคครับ มาแล้วครับ มันให้หาอะไรวะแป๊บนึง ฮัลโหล เดี๋ยวมัน lag ๆยังไงไม่รู้นะแป๊บนึงนะ โคตร lag เลยชิบหาย นี่คืออะไรเอ่ยกดนั่ง อุ้ยเชี่ยมันกระโดดโคตรสูงเลยสัส โอเคนะฮะมันคุยอะไรกันเนี่ย What the fuck เดี๋ยวอะไรวะ What is speak America อ๋อมันน่าจะถามว่าคุณพูดอเมริกาได้หรือเปล่า นะครับ มันพูดอะไรกันวะเนี่ยแป๊บนึง อะไรวะพีโร่อะไรวะเนี่ย อะไรวะกูอ่านไม่ออกสัตว์โอเคนะครับผม มันให้ทำอะไรเอ่ย โอเคนี่อะไรเนี่ย อุ้ยเชี่ยมันกด ชิบหายเอาว่าไงสายย่อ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 ถุยไม่ใช่ละนะฮะโอเคอุ้ยเชี่ยอะไรวะอุ้ยเชี่ยอะไรเชี่ยอะไรเชี่ยอะไรกูไปละกูไปละกูไม่สนใจละ เดี๋ยวมึงหมุน360องศาเลยเหรอ fuck เดี๋ยว อะไรวะ เอา go here ไปกันเถอะ follow me ตามฉันมาเดี๋ยวรอกูด้วย เฮ้ยตรงนี้มันคืออะไรวะเฮ้ย ไอ้พวกมึงอยู่ไหน อยู่ข้างในนี้เหรอ โอ้โห หัวเทเลทอบบี้นะผม เดี๋ยวพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้ย มารับกูหน่อยก็ได้ เชี่ยอะไรเนี่ย กูตกใจไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะเฮียอะไรวะ เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังมึงอะ เฮ้ยอะไรอยู่นั้นน่ะ เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย what the กูงงเลยสัตว์ เอ้ยกูเจอแล้วกูเจอว้าว โอ้ไอ้เหี้ย หัวร้อนเกมมิ่งนะผมต้องออกไปในคำหยาบด้วยนะครับตอนนี้ โอเค นะครับผมต้องขออภัยในคำหยาบนะครับผม โอเคกูงงเลยแป๊บนึง ว้า อ๋อ ผมนึกว่าอะไรนะฮะ ไอเทเลทับบี้อุ้ยเชี่ย เชี่ย เดี๋ยวคุณผู้ชมดูหน้ามันนะครับผม โอ้โหเชี่ย หน้ามึงได้มากไอ้สัส <laughs> โคตรเท่เดี๋ยว ถ้าคุณเห็นในมุมกว้างแล้ว ไม่ใช่อะไร ตัด <laughs> โอ้ สวัสดีหนูอ่ะชิบหายแล้วเฮ้ยอะไรวะมึงถอยเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว อาพ่อมึงไงเฮีย อุ้ยคำหยาบสัสๆนะ อุ้ยเชี่ย ตาพ่อ โอเคขออภัยในคำหยาบนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเค ห้ามแห้มึง เชี่ยสองตัวเลยสัตว์เอ้ยติดอะไรวะติดอะไรวะ เดี๋ยว โห โหเทเลทอบบี้ เชี่ย คือเฮียอะไรวะ กูไม่เข้าใจ เดี๋ยว ห้าแม่มึง เฮ้ยเชี่ยเฮียอาเบะ Is it อาเบะ มันไปไหนแล้วเห็นไหม หาแม่ง แล้ว เจอเค้กแล้วเก็บไงวะ คัพเค้กเก็บไงวะเฮ้ย กด L เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ HD คัพเค้กเก็บไง เฮ้ยเฮียเดี๋ยว อันนี้คือกดเดินธรรมดานะผม อุ้ยตกใจนึกว่าอาเบะไม่ใช่ มันมาอีกแก ติดเปรตเดี๋ยวอย่าเพิ่งขวางกูดิ ตามกูมาทำไมเนี้ยช่วยกูด้วย อย่าตามกูมา แม่มึง โอเคผมก็เลยไม่เข้าใจนะครับผมโอเคนะฮะ ก็สำหรับ fuck กูงงนะผมโอเคนะครับ ก็สำหรับเกม Selndy tubbies นะครับผม ก็ขอลากันเพียงแค่นี้นะครับ โอเคส่วนถ้าใครคิดว่าสนุกหรือชอบนะครับผมก็กดไลค์และกด Subscribe นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย